ขอเพียงเป็นของที่มีค่า ก็มีความเป็นไปได้ที่จะโดนขโมย ไม่ว่าพวกเขาจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างเป็นความลับแค่ไหน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกก็ได้สูญเสียสิ่งของอันมีค่าไปนับไม่ถ้วน ส่วนใหญ่พวกมันจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและงานศิลปะ และวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคดีการลักทรัพย์ ที่สูญหายไปกลับเป็นเพียงก้อนหินธรรมดาธรรมดา เพียงแต่หินเหล่านี้ไม่ได้มาจากโลก แต่เป็นหินดวงจันทร์ที่โครงการอพอลโลของอเมริกาพากลับมา หินเหล่านี้ถูกวางไว้ในห้องทดลองศูนย์อวกาศจอห์นสัน ซึ่งเป็นห้องทดลองที่ลับที่สุดของนาซาอเมริกา คนที่ขโมยพวกมันไปเป็นเพียงเด็กฝึกงานคนหนึ่งของศูนย์อวกาศนาซา หลังจากที่นักศึกษาฝึกงานคนนี้และแฟนสาวของเขาขโมยหินดวงจันทร์เหล่านี้ออกไปได้สำเร็จ ไม่เพียงแต่จะขายมันแต่ยังทำเรื่องที่ไร้สาระมากกับหินดวงจันทร์เหล่านี้ที่โรงแรม ถ้าเช่นนั้นจริงๆ พวกเขาจะทำอะไรกันแน่นะ ก้อนหินเหล่านี้ถูกขายไปหรือยัง วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงการขโมยหินดวงจันทร์ของนาซากัน ตัวเอกของคดีนี้มีชื่อว่าแทด โรเบิร์ต ในตอนที่เขาอายุ 23 ปี เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยยูทาห์ในซอลต์เลกซิตี้อเมริกา นี่คือสถาบันวิจัยหนึ่งในร้อยอันดับต้นๆของอเมริกา สาขาที่แทดเรียนคือฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นผู้ที่คลั่งไคล้ในดาราศาสตร์อีกด้วย เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินอวกาศตั้งแต่เด็กๆ และพยายามอย่างหนักเพื่อสิ่งนี้ เขาได้จัดตั้งชมรมดาราศาสตร์ขึ้นในโรงเรียน เพื่อรวมกลุ่มให้ทุกคนไปดูกลุ่มดาวและวัตถุดาราศาสตร์ด้วยกัน ในช่วงนั้นเขาได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบดาราศาสตร์เช่นกัน เคดี้ วิลสัน ในช่วงกลางคืนทั้งสองคนมักจะไปดูกลุ่มดาวที่หอดูดาวของมหาวิทยาลัย ต่อมาทั้งสองก็ได้คบหากัน ในปี 2022 มหาวิทยาลัยยูทาห์และองค์การนาซาได้ทำสัญญาโครงการฝึกอบรมความสามารถของบุคลากร โครงการนี้เป็นการฝึกหัดนักบินอวกาศ นี่เป็นโอกาสสำหรับแทด จากความพยายามของแทด เขาได้กลายเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการเป็นนักบินอวกาศสำรอง ที่ศูนย์อวกาศจอห์นสันขององค์การนาซาอย่างที่หวังไว้ และเหตุผลที่แทดได้รับคัดเลือก เป็นเพราะว่าจริงๆ แล้วตัวแทดเองนั้นก็เป็นนักบินและนักประดาน้ำที่ผ่านรับรองมาแล้ว ในขณะเดียวกันระหว่างที่เรียนอยู่นั้น เขายังอาศัยด้านฟิสิกส์ ธรณีวิทยา และมนุษยวิทยาอีกด้วย นักเรียนหัวกะทิที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่เข้มแข็ง และยังหลงใหลในเรื่องนักบินอวกาศ บวกกับความร่วมมือในโครงการนี้ การที่นาซาเลือกเขานั้นถือว่าสมเหตุสมผล นอกจากแทดจะมีความฝันที่อยากเป็นนักบินแล้ว เขายังมีความฝันอีกอย่างหนึ่งคือ 007 หนังเรื่องโปรดของเขาคือ 007 เขามักจะเพ้อฝันว่าตัวเองสามารถกลายเป็น spy ได้ สามารถขึ้นสวรรค์และสามารถลงนรกได้ ดังนั้นสไตล์การทำเรื่องต่างๆของเขาจะเหมือน 007 มาก เขามักจะขโมยของสะสมบางอย่างที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของโรงเรียน อย่างเช่น ฟอสซิลไดโนเสาร์ หลังจากที่เอาไปเล่นอยู่ 2-3 วัน ก็แอบเอากลับมาคืน ในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย เขาไม่สนคำคัดค้านของครอบครัว และได้แต่งงานกับแฟนสาวในขณะนั้น แทดถูกจัดอยู่ที่ศูนย์อวกาศจอห์นสันอาคารที่ 31 ที่ตั้งอยู่ที่ฮูสตันในองค์กรนาซาขณะที่เป็นนักบินฝึกหัด เขาจะต้องทำงานหลายอย่างในศูนย์อวกาศ เพื่อประเมินว่าเขาจะสามารถเป็นนักบินอวกาศตัวจริงได้หรือไม่ ช่วงแรกของงานเขาคือช่วยจัดการโครงการลงจอดบนดวงจันทร์ของอพอลโล นำหินดวงจันทร์กลับมา และอาคารที่ 31 ก็เป็นสถานที่ที่มีหินดวงจันทร์มากที่สุดในโลก หน้าที่ของแทดคือการตรวจสอบก้อนหินเหล่านี้ เขายังสามารถสวมถุงมือพิเศษเพื่อสัมผัสหินล้ำค่าเหล่านี้ได้อีกด้วย แทดมีความกระตือรือร้นที่สูงมากต่องานนี้ ความรู้และความเชี่ยวชาญของเขาก็ทำให้เจ้าหน้าที่ในนาซาให้คะแนนประเมินเขาสูงมาก เขาสามารถเข้าออกทุกๆห้องในอาคารที่ 31 ได้อย่างอิสระ และเขายังฝ่าฝืนกฎพาเคที่ภรรยาของตัวเองเข้ามาชมและสัมผัสหินดวงจันทร์เหล่านี้อีกด้วย นักวิจัยของอาคารที่ 31 ที่มีชื่อว่าเอเวอเรตต์ กิบสัน นับถือแทดเป็นอย่างมาก ดร.กิบสันเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ค้นคว้าเรื่องหินดวงจันทร์มานานกว่า 30 ปี เขาเป็นเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวที่สามารถวิจัยหินดวงจันทร์ในสำนักงานส่วนตัวได้ ในตู้เซฟในห้องทำงานของเขาเก็บหินดวงจันทร์ไว้มากกว่า 50 ก้อน แทดไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปอย่างแน่นอน ไปไปมาๆความสัมพันธ์ของแทดและดร.กิบสันก็กลายเป็นเหมือนกับอาจารย์บ้างเหมือนกับเพื่อนบ้าง กิบสันมักจะเอาหินดวงจันทร์ในสำนักงานของเขามาให้แทดดู ทั้งยังบอกว่าหลังจากที่แทดฝึกงานจบ จะแนะนำให้เขาได้ทำงานในนาซาต่อไป ทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดี หากคนคนหนึ่งไม่ปรากฏตัวขึ้น มีความเป็นไปได้ที่แทดจะสามารถกลายเป็นนักบินอวกาศของนาซา ในช่วงที่แทดกำลังฝึกงานอยู่ นาซาก็ได้รับนักศึกษาฝึกงานมาอีกหนึ่งคนจากมหาวิทยาลัยอื่น เธอคือทิฟฟานี่ ฟาวเลอร์ วัย 19 ปี วันแรกที่ทิฟฟานี่เพิ่งจะมาถึงอาคารที่ 31 ของนาซาก็ได้ดึงดูดความสนใจของแทดไป เขาหลงรักผู้หญิงคนนี้อย่างบ้าคลั่ง เริ่มพาเขาไปชมห้องต่างๆในอาคารที่ 31 และยังอวดความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่เป็นครั้งคราว เช่น พาทิฟฟานี่ไปดูหินดวงจันทร์ในสำนักงานของดร.กิบสัน สำหรับรุ่นพี่ที่หล่อและเอาใจใส่ และเป็นที่นิยมเช่นนี้ ทิฟฟานี่ย่อมมีความรู้สึกดีๆมากอยู่แล้ว ไม่นานทั้งสองคนก็ได้คบหากัน ต่อมาภรรยาของแทดก็รู้เรื่องชู้สาวนี้เข้า จึงขอหย่า แต่แทดไม่ยอม เขาพูดเกลี้ยกล่อมภรรยา บอกว่านี่มันเป็นแผนการที่คล้ายกับ 007 ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เขาได้กลายเป็นนักบินอวกาศตัวจริง และฝ่ายของทิฟฟานี่เมื่อรู้เรื่องที่แทดแต่งงานแล้วก็ทะเลาะจะขอเลิก แต่แทดก็สามารถเกลี้ยกล่อมเธอด้วยคำไม่กี่คำ และยังบอกอีกว่าเขารักเธอมาก แต่ทิฟฟานี่ขอให้แทดพิสูจน์ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน และพูดด้วยความโกรธว่า เว้นเสียแต่ว่าคุณจะให้หินดวงจันทร์เป็นของขวัญแก่ฉัน คำพูดประชดประชันเช่นนี้ได้หว่านเมล็ดลงไปในใจของแทด บางทีนี่อาจจะเป็นรักแท้ เขาได้เริ่มแผนการโจรกรรมครั้งใหญ่ และเป้าหมายของการโจรกรรมก็คือหินดวงจันทร์ หินดวงจันทร์ในห้องปฏิบัติการอาคารที่ 31 เป็นชิ้นใหญ่ทั้งหมด และก้อนหินทุกก้อนจะมีหมายเลขซีเรียลอยู่ ทั้งหมดนี้จะถูกล็อกอยู่หลังประตูนิรภัยขนาดใหญ่ การที่จะขโมยหินเหล่านี้นั้นเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แทดนึกถึงหินดวงจันทร์ในห้องสำนักงานของกิฟสัน ตู้เซฟที่นี่บรรจุหินดวงจันทร์สำหรับการวิจัยส่วนตัวของดร.กิฟสันเอาไว้ ทั้งหมด 53 ชิ้น รวมน้ำหนัก 101 กรัม ทุกชิ้นล้วนมีขนาดเล็ก เพราะดร.กิฟสันเชื่อใจแทดมาก ทุกครั้งก็จะเปิดตู้เซฟต่อหน้าเขา และทุกครั้งที่เปิดตู้เซฟ ด็อกเตอร์จะต้องดูบัตรที่ติดอยู่กับตู้เซฟทุกครั้ง ด้านหลังมีตัวเลขอยู่หลายตัว แทดคิดว่านี่น่าจะเป็นรหัสของตู้เซฟ ในปี 2002 มาตรการการเก็บความลับภายในของนาซายังไม่ได้เข้มงวดเหมือนที่ทุกคนคิด นอกจากยามที่หน้าประตูแล้ว พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีแม้แต่กล้องวงจรปิด แผนการของแทดก็คือตู้เซฟของกิฟสัน แล้วขโมยหินดวงจันทร์ข้างในออกมา หลังจากนั้นก็เอามาทำเป็นสร้อยคอให้ทิฟฟานี่หนึ่งชิ้น แล้วค่อยเอาหินดวงจันทร์ที่เหลือไปขาย และแทดก็รู้ด้วยว่าราคาหินดวงจันทร์ในตลาดมืดนั้นสูงมากๆ 1 กรัมราคาสูงถึง 300,000 ดอลลาร์ หรือ 10,120,000 บาท นั่นหมายความว่าหินดวงจันทร์ในตู้เซฟของดร.กิฟสันนั้นมีมูลค่าสูงถึง 15 ล้านดอลลาร์ หรือ 506,250,000 บาท แต่ว่าทำไมในตลาดมืดถึงหาซื้อหินดวงจันทร์ได้ล่ะ จริงๆ แล้วหินดวงจันทร์ที่อยู่ในตลาดมืดนั้นล้วนมาจากโครงการอพอลโลของอเมริกาทั้งหมด 6 ครั้ง ตั้งแต่ปี 1969 ถึง 1972 พวกมันทั้งหมดถูกนำกลับมาโดยนักบินที่ลงจอดบนดวงจันทร์ ทั้งหมด 382 กิโลกรัม หินดวงจันทร์เหล่านี้มีทั้งใหญ่และเล็ก ส่วนใหญ่ถูกเก็บไว้ในอาคารที่ 31 ศูนย์อวกาศจอห์นสันขององค์กรนาซา บางส่วนก็ถูกแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ โดยประธานาธิบดีนิกสันในตอนนั้น ได้มอบให้เป็นของขวัญทางการทูตไปให้หลายๆ ประเทศ ส่วนหินบางส่วนถูกมอบให้กับมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัย หรือพิพิธภัณฑ์หลายแห่งในอเมริกา ในการขนส่งและการเก็บรักษาหินดวงจันทร์เหล่านี้ ได้เกิดจากการโจรกรรมขึ้นหลายครั้ง อีกทั้งยังมีหินดวงจันทร์อีกอย่างน้อย 180 ชิ้นที่ยังไม่รู้ว่าหายไปไหน ก้อนหินส่วนใหญ่ถูกนำเข้าไปในตลาดมืด ผู้ซื้อส่วนใหญ่เป็นนักสะสม นักสะสมเหล่านี้คิดว่าหินดวงจันทร์เป็นหินชนิดหนึ่งที่มีค่ามากกว่าหินอุกกาบาต แทดไปหาเพื่อนร่วมชั้นของเขาคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากอร์ดอน กอร์ดอนเป็นพ่อค้าเพชรในเมืองแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียม ลูกค้าหลายคนของเขาเป็นนักสะสมอัญมณี กอร์ดอนได้เลือกลูกค้ามา 50 ราย แล้วส่งอีเมลนิรนามไปหาพวกเขา ในนั้นบอกว่าตัวเขามีหินดวงจันทร์อยู่จำนวนหนึ่ง ตอนนี้ขายในราคาที่ถูกกว่าในตลาดมืด ผู้ที่สนใจโปรดติดต่อมา แต่เมื่อผู้ซื้อส่วนใหญ่ได้รับอีเมลฉบับนี้ ต่างก็คิดว่าเป็นพวกหลอกลวง มีเพียงหนึ่งคนที่ชื่อว่า Excel Emmerman ที่ตอบกลับกอร์ดอน เขาได้ให้กอร์ดอนพิสูจน์ว่าหินดวงจันทร์เหล่านี้เป็นของจริง ดังนั้นกอร์ดอนจึงให้แทดใช้อีเมลของนาซาส่งอีเมลไปถึงผู้ซื้อรายนี้โดยเฉพาะ เพื่อพิสูจน์ว่าก้อนหินเหล่านี้มาจากภายในของนาซาหลังจากที่ Excel ได้รับอีเมล พบว่าคำลงท้ายอย่างเป็นทางการเป็นของนาซาจริงๆ จึงเครียดขึ้นมาทันที เขาคิดว่าหากเขาซื้อหินดวงจันทร์จำนวนนี้จะต้องถูกจับอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากเขายอมละทิ้งการค้าในครั้งนี้ ก็จะกลายเป็นว่าเขารู้เรื่องราวแต่ไม่ได้รายงาน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างอ่อนไหว ยิ่งคิด Excel ก็ยิ่งกลัว เขายังยืนกรานฝั่งแทดและกอร์ดอน โดยอ้างว่าเขาค่อนข้างสนใจมันมาก ขอแค่พวกเขาเอาหินดวงจันทร์มาให้ถึงมือได้ เขาก็จะซื้อมันแน่นอน ในเวลาเดียวกัน เขาก็ได้ติดต่อกับนักสืบของ FBI คนหนึ่งที่ชื่อว่าลอเรน สังเกตได้ถึงเรื่องนี้ ทีแรกเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น แต่เขาใช้ระบบภายในของ FBI ตรวจสอบที่อยู่ของ IP ของกล่องจดหมาย พบว่าเป็นศูนย์อวกาศของนาซาจริงๆ ถึงแม้ว่าแทดจะมีแรงจูงใจในการโจรกรรมหินดวงจันทร์ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำมันก็ไม่สามารถจับกุมเขาได้ เขาทำได้เพียงรอให้แทดลงมือ หลังจากนั้นก็เข้าจับกุมทันที และฝั่งแทดหลังจากยืนยันผู้รับซื้อก็ได้เริ่มแผนการโจรกรรมขึ้น เพื่อการโจรกรรมหินดวงจันทร์เหล่านี้ แทดยังหาผู้ช่วยมาเพิ่มอีก2คน คนหนึ่งก็คือทิฟฟานี่แฟนสาวของเขา อีกคนหนึ่งก็คือนักศึกษาฝึกงานคนหนึ่งของนาซาหญิงสาววัย 19 ปีที่ชื่อว่าเชซอ เธอเป็นอีกคนที่ตกหลุมรักแทดภายใต้การโกหกของแทดเขาเข้าร่วมโจรกรรมครั้งนี้โดยไม่ลังเล คืนหนึ่งในเดือนมิถุนายนปี 2002 พวกเขาอยู่ที่ศูนย์อวกาศนาซาหลังจากที่พนักงานคนอื่นๆเลิกงานหมดแล้ว พวกเขายังคงทดลองอยู่ในห้องปฏิบัติการ ในเวลา 4 ทุ่มของคืนวันนั้น พวกเขาได้เริ่มลงมือ แทดและเพื่อนๆได้ยืมรถจี๊ปมาคันหนึ่ง มาจอดรอที่ประตูอาคาร 31 พวกเขามาที่สำนักงานของดร.กิฟสัน รหัสประตูไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินความสามารถของแทดหลังจากที่พวกเขาเข้าไป แทดหยิบบัตรเล็กๆที่อยู่บนตู้เซฟด้วยความมั่นใจ เห็นหมายเลขที่อยู่ด้านหลัง แต่เมื่อเขาลองใช้รหัสเหล่านี้เปิดตู้เซฟ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่รหัสของตู้เซฟ พวกมันอาจจะเป็นเพียงตัวเลขที่ช่วยในการเปิดตู้เซฟของดร.กิฟสัน แทดทดลองอยู่หลายครั้งแต่ก็เปิดไม่ได้ แต่เมื่อมาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ พวกเขาไม่สามารถกลับไปมือเปล่าได้ พวกเขาตัดสินใจขโมยตู้เซฟทั้งตู้ไป แล้วพวกเขาก็ได้หารถเข็นคันเล็กๆมา ทุกคนช่วยกันย้ายตู้เซฟที่มีน้ำหนักถึง 300 กิโลกรัม จากสำนักงานไปยังรถจี๊ป หลังจากนั้นก็ขับรถออกจากศูนย์อวกาศไปอย่างเปิดเผย พวกเขามาที่โมเตลแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ยกตู้เซฟไปที่ห้อง และยังเอาเครื่องตัดโลหะมาด้วยเครื่องหนึ่ง แล้วก็เปิดเพลงในห้องพัก จากนั้นก็ตัดประตูตู้เซฟออก เห็นว่ามีหินดวงจันทร์ 53 ชิ้นถูกเก็บไว้ข้างใน พวกเขามีความสุขมาก คิดว่าเร็วๆนี้ตัวเองจะรวยแล้ว นอกจากหินดวงจันทร์ที่เก็บไว้ในตู้เซฟแล้ว ยังมีสมุดบันทึกและเอกสารต่างๆ ที่ดร.กิฟสันทุ่มเทค้นคว้ามามากกว่า 30 ปีเก็บเอาไว้ด้วย ทั้งหมดนี้เป็นผลงานวิจัยเกี่ยวกับหินดวงจันทร์เหล่านี้ ทิฟฟานี่และเชเสนอให้เอาสมุดบันทึกเหล่านี้กลับไปคืน แต่แทดไม่เห็นด้วย เขาคิดว่าการกลับไปที่นาซาในช่วงดึกแบบนี้จะทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสงสัยได้ เพื่อทำลายหลักฐาน เขาได้จุดไฟเผาสมุดบันทึกเหล่านี้ทิ้งไป หลังจากนั้นพวกเขาก็เอาตู้นิรภัยไปโยนทิ้งลงในแม่น้ำใกล้ๆ แล้วก็ซ่อนหินดวงจันทร์เหล่านี้เอาไว้ในห้อง ในคืนวันนั้น แทดได้เอาหินดวงจันทร์มอบให้แก่ทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก และพวกเขายังทำเรื่องที่บ้าคลั่งอีกอย่างหนึ่งด้วย นั่นก็คือเอาหินดวงจันทร์มาวางไว้บนเตียง แล้วทั้งสองก็ทำสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้บนหินดวงจันทร์เหล่านั้น ใช้คำพูดของแทดมาพูดคือ พวกเขาเป็นคนแรกที่ทำสิ่งเหล่านี้บนดวงจันทร์ และเชก็คอยเชียร์อยู่ข้างๆพวกเขาอย่างไร้สาระมาก ในวันถัดมาหลังจากที่ดร.กิฟสันไปทำงานแล้วได้เห็นฉากแบบนี้ ก็รีบแจ้งตำรวจทันที และพวกของแทดทั้ง 3 คนก็ยังไปทำงานที่นาซาตามปกติ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะมีเพียงการทำแบบนี้คนอื่นถึงจะไม่สงสัยในตัวเขา ในวันถัดมา ตอนที่แทดเริ่มติดต่อกับผู้รับซื้อ นักสืบของ FBI ก็ได้เริ่มเคลื่อนไหว เนื่องจากการสืบสวนและรวบรวมหลักฐานจะต้องใช้เวลานาน ดังนั้นขอเพียงแทดนำหินดวงจันทร์ไปทำการค้าขายกับผู้รับซื้อ ก็สามารถจับกุมในที่เกิดเหตุได้แล้ว นักสืบ FBI ได้ส่งคนไปปลอมตัวเป็น Excel หรือก็คือผู้รับซื้อทางอีเมล ได้ทำการนัดหมายสถานที่ในการค้าขายกับแทรดและกอร์ดอนเพื่อนร่วมงานของแทดก็เดินทางกลับมาอเมริกาในกรณีพิเศษ เพื่อเจอหน้าผู้รับซื้อ เนื่องจากพวกเขาก็ไม่เคยเจอ Excel ดังนั้นจึงไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองกำลังตกลงไปในกับดักนี้ แต่เมื่อได้เจอหน้ากัน แทรดกลับไม่ได้นำหินดวงจันทร์ทั้งหมดมา เอามาเพียงชิ้นเล็กแค่ชิ้นเดียว หลังจากที่ผู้รับซื้อได้ดูก็พอใจมาก ตัดสินใจจะซื้อหินดวงจันทร์ทั้งหมดของพวกเขา พวกเขาทำการต่อรองราคากัน และราคาสุดท้ายตั้งไว้ที่ 5 ล้านดอลลาร์ หรือ 169,050,000 บาท นี่เป็นเพียง1 ใน 3ของราคาในตลาดมืด สุดท้ายแทดและกอร์ดอนได้นำนักสืบ FBI ที่ปลอมตัวเป็นผู้รับซื้อคนนี้ มาที่โรงแรมที่พวกเขาซ่อนหินดวงจันทร์เอาไว้ และนักสืบ FBI มากกว่า 10 คนที่ได้รับข่าว ก็รีบบุกมาจับกุมพวกเขาในทันที ในที่สุดพวกเขาก็พบว่ามีหินดวงจันทร์ 53 ชิ้นอยู่ข้างใน อีกทั้งยังมีหินดาวอังคารที่ตกลงบนหินดวงจันทร์อีกชั้นหนึ่ง หินก้อนนี้ถูกกระแทกออกจากชั้นบรรยากาศดาวอังคาร โดยดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชนดาวอังคาร ผ่านช่วงเวลากว่าพันล้านปี ก็พุ่งชนพื้นผิวโลกอีกครั้ง ซึ่งมันล้ำค่ามาก สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเปิดเผยลักษณะทางธรณีวิทยาของดาวอังคารในยุคแรก และคดีโจรกรรมนี้ ถึงแม้จะติดตามหินดวงจันทร์ทั้งหมดกลับมาได้แล้ว แต่สำหรับดรกิฟสันแล้ว ความพยายามตลอด 30 ปีกว่าของเขานั้นถูกทำลายลงแล้ว และเดิมทีหินดวงจันทร์เหล่านี้ถูกวางไว้ในหลอดทดลองที่ปิดสนิท แต่เพราะแทดกับแฟนสาวได้กระทำพฤติกรรมบางอย่าง จึงนำหินดวงจันทร์ทั้งหมดออกมาจากหลอดทดลอง แล้ววางลงบนเตียงนอน เมื่อหินดวงจันทร์เหล่านี้สัมผัสกับอากาศเป็นเวลานาน ก็จะสูญเสียคุณค่าทางงานวิจัยที่สำคัญไป ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการที่มีเหงื่อของพวกเขาอยู่บนก้อนหินเต็มไปหมด หินเหล่านี้จึงมีการปนเปื้อนแล้ว หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เบน เมสลิสนักเขียนหนังสือขายดีก็ได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่ง ที่มีชื่อว่า เซ็กบนดวงจันทร์ อธิบายเกี่ยวกับการปล้นที่กล้าหาญที่สุดเท่าที่เคยมีมา และเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าทึ่ง และแทดที่เป็นนักศึกษาฝึกงานที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากนาซาเดิมทีนั้นมีอนาคตที่สดใส แต่กลับทำเรื่องที่เลวร้ายอย่างนั้น ท้ายที่สุดศาลจึงตัดสินให้มีโทษจำคุก 100 เดือน หรือเท่ากับ 8 ปี 3 เดือน ท้ายที่สุดแล้วในความเป็นจริงเขาติดคุกเพียง 6 ปี และออกจากคุกในปี 2008 ภรรยาของเขาขอหย่าร้างกับเขา กอร์ดอนเพื่อนร่วมงานของเขา และยังมีผู้ช่วยสาวอีกสองคน ทิฟฟานี่และเชก็มีโทษจำคุก 2-3 ปี อนาคตของทุกคนพังยับเยิน หลังจากที่แทดออกจากคุก เขาได้ไปเข้าร่วมรายการหนึ่ง พิธีกรถามเขาว่าทำไมต้องโจรกรรมหินดวงจันทร์ แทดคิดแล้วพูดว่า บางทีอาจจะเป็นเพราะความรัก แท้จริงแล้วพลังแห่งความรักนั้นทรงพลังมาก
Why did you do it?
<sighs> I mean, the simple answer is to say that I did it for love. I did it because I wanted to be loved.
เอาละค่ะ วิดีโอของวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย